ครับสวัสดีครับผมมาดูระบบสุขาภิบาลนะครับเราเป็นระบบของท่อน้ำทิ้งนะครับก่อนหน้านั้นผมอธิบาย ของท่อน้ำดีไปแล้วทีนี้ท่อน้ำทิ้งนะครับท่อน้ำทิ้งทีนี้เรามาดูว่าท่อน้ำทิ้งเนี่ยมันมีอยู่ทั้งหมดนะครับมีทั้งหมดก็ <coughs> 3-4 ท่อนะครับก็คือมีระบบท่อ Soil ท่อ Waste ท่อ Vent แล้วก็เป็นท่อน้ำฝนนะครับซึ่งเป็นระบบท่อน้ำทิ้งนะครับทีนี้เรามาดู ในส่วนที่ผม ทำสี่เหลี่ยมมาตรงนี้นะครับเพราะว่ามันจะเล็กเดี๋ยวผมจะขยายส่วนตรงนี้ผมจะอธิบายท่อของตรงนี้ก่อนนะครับส่วนท่อพวกนี้คือเป็นท่อตัวท่อคอสลอคือท่อเมนที่วิ่งไปหาของโครงการที่เราจะไปจ้ำกับหน้าโครงการนะครับตรงนี้เดี๋ยวผมก็มาอธิบายขออธิบายในส่วนของ 3-4 ท่อนี้ก่อนนะครับทีนี้เรามา ดูที่ผมขยายมาให้นะครับ เรามาดูความหมายของท่อก่อนนะครับ ท่อ มีท่ออะไรมั่งท่อ Soil นะครับ ท่อ Soil นะครับท่อ Soil คือท่อน้ำโสโครกหมายถึงท่อที่เป็นท่อระบายของมูลของมนุษย์นะเช่น ท่อฉี่นะครับท่ออุจจาระอะไรพวกนี้นะครับก็เรียกว่าท่อ Soil นะครับต่อไปเป็นท่อ Waste นะครับ ท่อ Waste ก็คือเป็นท่อน้ำทิ้งทั่วๆไปก็คือน้ำจากอ่างล้างหน้า น้ำจาก พวก ฟอร์เดนที่เราอาบน้ำไปแล้วน้ำก็จะไหลลงท่อระบบตัวนี้นะครับก็เรียกว่าท่อ Waste นะครับต่อไปเป็นท่อ Vent ก็คือ ท่อ Vent นะครับ ท่อ Vent ก็คือเป็นท่ออากาศนะครับ ท่ออากาศนี้เอาไว้ทำอะไรจุดประสงค์นะครับเอาไว้รักษาความดันภายในของท่อนะครับระบบ ระบายน้ำนะครับให้มีการเปลี่ยนแปลงน้อยที่สุดนะครับ 2 เป็นท่อที่ระบายพวกระบายกลิ่นนะครับกลิ่นที่มันย้อนกลับมาจาก ถังเซปติกนะครับแล้วก็3เป็นท่อที่ก็เรียกว่าช่วยในการระบายน้ำเหมือนเวลาเรา กดโถชักโครกอย่างเงี้ยนะครับถ้าเราไม่มีท่ออากาศเนี่ยน้ำก็จะไหลช้าแต่ถ้าเรามีท่ออากาศที่ต่อกับไอตัวท่อ Soil พวกเนี้ยเวลาเรากดชักโครกเนี่ยน้ำมันก็จะไหลไวขึ้นนะครับส่วนท่อ ก็เรียกท่อ RL เป็นท่อน้ำฝนน้ำฝนนี่คือ เป็นท่อที่ อยู่ตามระเบียงนะครับเวลาฝนตกมาอยู่ตามระเบียงของเราเนี่ยคือท่อพวกนี้มันก็จะเดินลงหาตัวแมนโฮลเลยไม่ต้องผ่านเซปติกนะครับเพราะว่าเป็นท่อเป็นน้ำที่ สะอาดนะครับไม่ต้องผ่านการบำบัดส่วนไอตัวท่อ Soil กับท่อ Waste นี่มันต้องผ่านการบำบัดก็คือมันต้อง ลงถังเซปติกก่อนพอลงจากถังเซปติกเสร็จแล้วมันถึง ระบายลงสาธารณะได้นะครับเดี๋ยวตรงนั้นเดี๋ยวผมค่อยมาอธิบายทีนี้เรามาดู 3-4 ท่อการเดินยังไงมั่งนะครับ ทีนี้ <coughs> เรามาดูขั้นตอนที่เราจะเดินกันนะครับคือ นะครับ ตัวนี้เป็นท่อ นะครับ ตัวนี้เป็นท่อ Soil อันนี้คือช่องชาร์ปนะครับช่องชาร์ปที่จะขึ้นไปจ่ายชั้น2นะครับแล้วมาจากไอตัวถังเซปติกไอถังเซปติกตรงนี้เดี๋ยวผมค่อยมา อธิบายอีกคลิปหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวขึ้นไปนั้นผมอธิบายตั้งแต่ช่องชาร์ปขึ้นไปก่อนนะครับ <coughs> ท่อ Soil มันก็จะวิ่งมานะครับ มันจะวิ่งมานะครับ วิ่งมาอย่างนี้แล้วก็แยก เข้า ท่อ เข้าท่อโถส้วมนะครับส่วนตัวนี้เป็นCO 4 นิ้วฝังไว้เพื่ออะไรเพื่อทีท่อตันเราเปิดฝาตัวนี้ได้แล้วก็เราสามารถ service ได้ก็คือเอาเหล็กหรือฮูเหล็กเนี่ย สามารถทะลวงได้นะครับ แล้วมาดูต่อไปท่ออากาศนะครับท่อ อากาศนะครับท่ออากาศก็จะวิ่งมาจาก ปากถังเลยนะครับ แล้วก็จะวิ่งมานะครับ แล้วก็จะวิ่งมาหาท่ออ่างล้างหน้านะครับมาจ้ำอ่างล้างหน้านะครับแล้วก็มันก็มาจ้ำกับไอ้ท่อ Soil ด้วยนะครับ เพื่อให้อากาศมันโฟล์เพื่อนะครับให้ระบายดีขึ้นให้โฟล์ดีขึ้นนั่นคือท่อ Vent นะครับ ส่วนท่อ Waste ก็คือท่อระบายน้ำทิ้งท่อระบาย น้ำทิ้งก็จะเดินเหมือนกัน นะครับระบายน้ำทิ้ง แล้วก็ มาใส่ถามทาง PY ของอ่างล้างหน้านะครับมารับอ่างล้างหน้านะครับพวกนี้เนี่ย มันจะขึ้นมาจากใต้พื้นนะครับ ปกตินี่สมมุติว่าพื้นเวลาเราจะ เดินท่อเราเดินท่อใต้พื้นนะครับเราเป็นวาง sleeve นะครับ วาง sleeve ไว้ก่อนวาง sleeve ที่ก่อนที่จะ วางไปพร้อมๆกับ ของโครงสร้างที่เขาจะเทนะครับพอเขาเทอะไรเสร็จแล้วเราถึงจะ มาเดินท่อนะครับทีนี้เรามาดูไอ้ตัวการวาง sleeve คือวาง sleeve นะครับอันนี้ก็คือพื้น ก่อสร้างก่อนก่อสร้างก็จะเทนะครับมันก็จะวาง sleeve sleeve ตัวนี้นะครับอันนี้ sleeve ของท่อ ของโถสุขภัณฑ์นะครับ ในนี้เราต้องกำหนดให้ดีๆเวลาเราวาง sleeve ของท่อสุขภัณฑ์ตัวนี้นะครับของระบบสุขภัณฑ์ตัวนี้ ซึ่งแต่ละรุ่นเนี่ยความห่าง จากผนังถึงหา center ของตัวรู sleeve ที่เราจะวางเนี่ยนะครับถ้าตามมาตรฐานเป็น30 เซนนะครับ 37.5 ก็คือ30 เซนเนี่ยนะครับแต่ทีนี้เราก็ต้องดูดีๆว่าผนังเนี่ยมันเบิ้ลไหมนะครับปกติเนี่ยเวลาเราวัดเนี่ยเราก็วัดจากผนัง แต่ผนังตัวนี้เราต้องดูแบบให้เคลียร์ๆเพราะว่าผนังแต่ละตัวนะครับ ถ้าเป็นห้องน้ำเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเบิ้ลหมายถึงว่าทำ ทำผนังเพิ่มขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งและตรงนี้เป็นเคาน์เตอร์วางไว้สำหรับวางขวดวางอะไรพวกนี้ครับถ้าสมมุติว่าผนังเบิ้ลเนี่ยเราต้องเอาจากผนังเบิ้ลนะครับ มาถึงกลาง center ท่อตรงนี้30 เซนนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าเราเอาจากตัวนี้เราไม่รู้เนี่ย30 เซนนี่ระยะเนี่ยมันก็จะเพี้ยนเวลาเราวางไอ้ตัวสุขภัณฑ์เนี่ย30 เซนเนี่ยครอบสุขภัณฑ์เข้าไปเนี่ยครับ แทง ครับมันก็จะไม่ได้ center พอไม่ได้ center เพราะตรงนี้เราวัดจาก <coughs> ตัวผนังที่มันไม่ได้เบิ้ลนะครับ พอเราไม่ได้ center เนี่ยรูของสุขภัณฑ์เนี่ยมันจะรูมอยู่ประมาณนี้ center มันจะอยู่ในนี้เพราะนั้นมันก็จะเพี้ยนเวลาเพี้ยนเนี่ยเวลาช่างเขาจะแก้ไขเนี่ยเขาก็สกัดพื้นนะครับ สไลด์ ซึ่งการสไลด์พื้น เพื่อไปหา center เนี่ยมันก็ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับเพราะว่ามันไม่ตรงรูเวลาเราฝัดบ่อยๆเนี่ยมันทำให้พื้นมันทะลุได้ นะครับใช้ไปประมาณ 5-6 ปีเนี่ยพื้นมันทะลุมันก็ซึมลงข้างล่างก็ไปเจอฝ้าข้างล่างก็พังหมดนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้เราต้องดูดีๆนะครับว่าระบบ สุขภัณฑ์รุ่นสุขภัณฑ์เนี่ยมันห่างจากผนังเท่าไหร่กี่เซนกันแน่นะครับเอาไว้ตรงรุ่นนะครับแล้วก็ต้องดูว่าในห้องน้ำมีผนังเบิ้ลไหมถ้าเบิ้ลก็ เราต้องวัดตรงที่ผนังเบิ้ลออกมานะครับแล้วถึงจะวาง sleeve นะครับส่วน sleeve ของไอ้ตัว อ่างล้างหน้าก็เหมือนกันนะครับอ่างล้างหน้า sleeve เนี่ยเราต้องวาง อยู่ในกำแพงเลยนะครับของ ตัวนี้สมมุติว่ากำแพงนะครับ กำแพงเนี่ย นะครับกำแพงเนี่ยมันหนา10 เซน ฉะนั้นไอตัวท่อของอ่างล้างหน้าเนี่ย มัน2 เซนมัน2 นิ้ว2 นิ้วก็คือเท่ากับ5 เซนฉะนั้นท่อที่เราจะวางขึ้นมาเนี่ยเราต้องอยู่ center นะครับ อยู่ center ของกำแพงนะครับเพราะว่าเราพอเราวางเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ก่อกำแพงเราก็จะได้เดินท่อ นะครับเดินท่อแล้วก็ใส่ตามทางออกไปหา ตัว <coughs> ซิงค์อ่างล้างหน้าครับไอตัวท่อเดนมันที่มันจะวิ่งเข้านะครับ ดังนั้นเราต้องวางตรงนี้เราต้องแม่นนะครับถ้าเราวางไม่แม่นเนี่ยมันเลยตัวผนังมาเราต้องมาสกัดพื้นทำใหม่ซึ่งมันจะเสียเวลานะครับ ทีนี้ พอ <coughs> เราเดินท่อทีนี้ไปดูขนาดท่อนะครับท่อ Soil เนี่ยเราใช้สำหรับ4 นิ้วนะครับ เป็นท่อ Soil นี่คือใช้4 นิ้วนะครับ วิ่งนะครับ แล้วก็ท่ออากาศหรือท่อ Vent ท่อ Vent เนี่ยเราใช้2 นิ้วตัว main ใช้2 นิ้วนะครับตัวแถบลงเนี่ยเราใช้นิ้วครึ่ง หรือนิ้ว 1 2 ก็ได้นิ้วครึ่ง หรือ นิ้วทับ4 1/4ก็ได้นะครับ for drain เหมือนกันเราก็จะเดินมาแท็บมาหา ตัว main ของ waste นะครับ for drain ตัวนี้เหมือนกันแท็บมาหา ของ waste ทีนี้การแท็บของ แต่ละจุดมันแท็บยังไงนะครับ เวลาเราแท็บตัว main นี่คือท่อ main นะครับ เวลาเราแท็บเราต้องใส่ตัว ก็เรียกว่า สามทาง Y สามทาง Y มันก็อยู่ประมาณนี้นะครับ สามทาง Y อันนี้ก็แท็บไป นะครับอันนี้คือลงไปหาบ่อเซปติกสามทาง Y นี่คือบังคับเลยเราใส่ไปแล้วก็ตรงนี้เราก็ใส่45นะครับใส่45ตัวหนึ่ง เวลาน้ำวิ่งมันก็จะวิ่งลงมาอย่างนี้ บังคับวิ่งลงมาอย่างนี้นะครับให้ไปเป็น3ทาง Y ของไอ้ตัว Soil เหมือนกันเป็น3ทาง Y นะครับ ทีนี้เวลาตัว วาง sleeve เมื่อกี้ผมลืมไปนิดนึงนะครับเวลาวาง sleeve เราต้องทำตัว flashing ด้วยนะครับ มีตัว flashing นะครับตัวนี้นะครับ เพื่อเวลาเราวางแล้วเนี่ย มันอาจจะไม่สนิทเวลาน้ำเวลาเรา ฝัดน้ำลงมาน้ำอาจจะซึมแต่ซึมแล้วมันไม่ติดมันก็จะมาติดในตัว flashing นะครับ flashing หน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ เนี่ยตัว flashing นะครับหน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้ซึ่งเราหาซื้อตามท้องตลาดได้นะครับเวลาเราวาง sleeve เห็นไหมเราวาง sleeve เนี่ยเราเขาวาง sleeve เนี่ยเขาไปกับโครงสร้างก่อนโครงสร้างจะเทพื้นนะครับเราก็ต้องไปคู่กับเขา นะครับเหมือนกันบ้านเราเหมือนกันเวลาโครงสร้างเขาทำพื้นเนี่ยเราก็ต้องมีแบบระบบสุขาภิบาลละว่าตำแหน่งของ สุขภัณฑ์แต่ละจุดเนี่ยมันอยู่ตรงไหนบ้างเราก็ต้องมีตัวเลขอันนี้ห่างเท่าไหร่ตำแหน่งอะไรพวกนี้นะครับเราต้องมาวางก่อนพอวางเสร็จแล้วเราถึงจะมา เดินท่อแบบนี้นะครับ อันนี้คือวางเสร็จแล้วเราก็มาเดินท่อ ใต้พื้นอีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้เวลาเราเดินท่อของ แต่ละตัวนะครับเดินท่อของสุขภัณฑ์ใต้พื้นเราเดินยังไงมั่งนะครับ นี่ผมก็จะมาให้ดู เอาของ เดินท่อระบบของไอตัว โถส้วมก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับเวลาเราติดตั้งอันนี้คือห่าง30นะครับเวลาเอาสุขภัณฑ์มาติดตั้ง มันก็จะครอบอยู่ตรงนี้พอดีนะครับ ตัวนี้ผมก็ต้องให้ เพื่อนๆใช้45 2ตัว นะครับมาต่อตัวเขาเรียกว่ากอดกันนะครับ2ตัวก็45 2ตัวก็กลายเป็น90นะครับ เพื่อ เวลาการระบายน้ำเนี่ยมันจะได้ระบายน้ำได้ดีขึ้นนะครับแต่ถ้าเราเอา90เลยเนี่ยมันมีมุมฉากมันหักฉากอย่างนี้นะครับการระบายเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่โสโครกอะไรพวกนี้ที่สิ่งปฏิกูลที่เราถ่ายไปเนี่ยมันอาจจะทำให้เราตันได้ใช้ไปนานๆแต่ถ้า45เนี่ยการ การไหลของสิ่งโสโครกเนี่ยมันจะไหลได้ง่ายกว่าแล้วมันก็ไม่ติดไอ้ตรงหอฉากตรงนี้นะครับถ้าเพื่อนๆบ้านเพื่อนๆมี พื้นที่พอนะครับพื้นที่เราเหลือเฟือพื้นที่ที่เราจะติดตั้งฝ้านะครับก็จะให้45อย่างนี้นะครับทุกตัวของท่อน้ำทิ้งก็เหมือนกันจะให้ใช้45ที่เป็นงอ90เราเอา45 2ตัวมาก่อนซึ่งมันจะดีกว่านะครับระบบท่อการระบายท่อและการระบายน้ำอะไรพวกนี้มันก็จะดีกว่านะครับแต่ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆว่าเนื้อที่เนี่ยมันฟิกมันก็ใช้90ก็ได้นะครับ ก็ไม่เป็นไรก็คือแต่ว่า ถ้า บ้านของเพื่อนๆเนี่ยผมว่ามันสามารถ มีพื้นที่พอเราขยายก็ได้เราให้ฝ้ามันต่ำลงมาหน่อยก็ได้นะเพื่อที่ระบบของเรามันจะได้ทำงานได้ดีขึ้นแล้วก็ไม่ต้องมาส่งผลเสียที่หลังคือการตันเราถ้าตันเราก็ต้องมารื้อฝ้าใหม่ทำใหม่อะไรพวกนี้นะครับมันก็จะเสียเวลาแต่ถ้าอย่างนี้เนี่ยคือมันระบายได้ดีมากๆนะครับ อันนี้คือการเดินท่อของโสโครกส่วนในตัวท่อของ มาดูการเดินท่อของ ฟอร์เดนนะครับฟอร์เดนก็คือตัวนี้ ที่เราติดตั้งในห้องน้ำนะครับฟอร์เดนตัวนี้นะครับ การติดตั้งของฟอร์เดน ตรงนี้เราก็เหมือนกันเราวาง sleeve ตำแหน่งได้ฟอร์เดนแล้วเราวาง sleeve ก็เรามี flashing นะครับวาง sleeve แล้วก็ตรงนี้เราเป็นใส่ตัวข้อรถนะครับ ตรงนี้ เป็นท่อ3นิ้วของเราเนี่ยฟอร์เดน2นิ้วแต่เราท่อ3นิ้วเพราะเวลาเราใส่ไอตัวฟอร์เดนเนี่ยเรายัดใส่ไปในท่อ3นิ้วได้เลยได้พอดีเป๊ะเลยนะครับ ตรงนี้เราก็ลดเป็น2นิ้วพอลดไป2นิ้วตรงนี้เราก็จะใส่เป็นตัว P-tap นะครับใส่ P-tap แล้วก็เดินท่อออกไปตัว P-tap นี้คือเป็นตัวดับกลิ่น ตัวบล็อกกลิ่น เพราะเวลาเราใช้น้ำน้ำก็จะวิ่งลงมาปั๊บน้ำก็มาจะ ค้างอยู่ตรงนี้ ครับไอ้ส่วนที่ล้นมันก็หายออกไปแต่น้ำค้างตรงนี้มันจะบล็อกกลิ่นที่มันย้อนกลับมาจากถังเซปติกมันก็มาติดน้ำ นะครับกลิ่นก็ไม่สามารถวิ่งผ่าน ไปหาไอ้ฟอร์เดนก็ไม่ต้อง ระบายขึ้นในห้องน้ำเพื่อไม่ให้มีกลิ่นเหม็นนะครับดังนั้นไอ้ตัว P-tap ตัวนี้ก็คือเป็นตัวดับกลิ่นชนิดหนึ่งครับคล้ายๆกับเหมือนท่ออากาศท่ออากาศก็คือเป็นตัวระบายกลิ่นอีกทีหนึ่งช่วยทั้งสองอย่างนะครับเพื่อไม่ให้กลิ่นในบ้านเรา ที่ไม่พึงประสงค์นะครับ อันนี้เราต้องใส่ P-tap นะครับ ส่วนในตัว ของตัวชักโครกนี่เราไม่ต้องใส่ P-tap นะครับ เพราะว่าตัวชักโครกแต่ละท่อแต่ละ เส้นมันก็ต้องมีตัวท่ออากาศ มาเชื่อมเพื่อที่จะระบายกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ที่อยู่ค้างอยู่ในท่อเนี่ยออกไปข้างนอกนะครับ นี่คือการวาง sleeve ของ floor drain นะครับ มันจะวางแบบนี้นะครับ อันนี้ใส่ก้อยรถนะครับ มันจะไว้ปลายท่ออย่างนี้ เวลาเราเดินเราก็มาต่อจากปลายท่อเหมือนกับ ตัวเมื่อกี้ นี่นะครับ ส่วนตัวนี้คือตัววาง sleeve ทีนี้ <coughs> มาดูในห้องน้ำนิดหนึ่งนะครับ ตัวนี้ในห้องน้ำ การปรับ slope ไปหา floor drain ก็หมายถึงว่าความลาดเอียงของพื้น เวลา ช่างเขาเห็นตำแหน่ง floor drain เนี่ยเขาก็ต้องปรับ slope ให้เราไปหา floor drain slope 1:200นะครับ1:200นะครับ คำว่า1:200ก็หมายความว่า1เซนติเมตร ความลาดเอียง1เซนติเมตรก็เท่ากับความยาวทุกๆ200เซนติเมตรก็คือหมายความว่า2เมตรมีความลาดเอียงเท่ากับ1เซนนะครับถ้า4เมตรมีความลาดเอียงเท่ากับ2เซนนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าเป็น1:100 1:100ก็หมายความว่า มีความลาดเอียง1เซน ของความยาวทุกๆ100เซนติเมตรก็คือ1เมตรนั่นแหละ มีความลาดเอียงเท่ากับ1เซน10เมตรก็มีความลาดเอียงเท่ากับ10เซนนะครับ นี่คือความหมายของ slope นะครับ คือเวลาเราอาบน้ำหรืออะไรพวกนี้นะน้ำมันก็จะไหลวิ่งไปหา floor drain อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ปรับ slope ไปหา floor drain ซึ่งช่างเขาจะรู้ว่า เวลาเขา ปรับพื้นที่ที่จะปูกระเบื้องเนี่ยเขาก็ต้องปรับ slope ไปหา floor drain นะครับก็คือความ ลาดชันความเอียงนะครับ riser นะครับของท่อที่เราเดินนะครับ riser อันนี้ก็จะดูง่ายๆหน่อยคือจาก ถัง septic ถัง septic นี่เดี๋ยวผม มาอธิบายทีหลังกับทีนี้ผมมาดูจากถัง septic อันนี้คือเป็นตัว riser นะครับ แต่ละชั้น นะครับถ้าเราเห็นไหมนะคือจะมีท่อ Soil ท่อ waste ท่อ vent นะครับก็มาจาก ตัวถัง septic นะครับท่อ soil นี่เขาก็มาจ้ำส่วนท่อ waste เนี่ยมันก็มาจ้ำเข้ากับท่อเส้นเดียวกับท่อ soil ก่อนเข้าถังนะครับ มันก็จะวิ่งมาท่อ waste ก็จะวิ่งมานะครับ เขาจะวิ่ง ท่อ waste ท่อ soil นะครับ ตัวนี้โทษทีนะตัวนี้มันท่อ soil ท่อ soil ก็จะวิ่งมา แล้วก็จะมี CO ไว้สำหรับ service นะครับส่วนท่อ waste นะครับ ท่อ waste ก็จะวิ่ง เข้าไป แล้วก็ใส่3ทาง Y แล้วก็จะวิ่งไปหา ตัว อ่างล้างหน้านะครับอันนี้ก็เหมือนกันชั้นต่อไปก็เหมือนกันวิ่งไป หาอ่างล้างหน้านะครับท่อ soil ก็เหมือนกัน นะครับท่ออากาศนะครับ ท่ออากาศก็มาจากถัง แล้วก็มาจ้ำ กับท่อซอยนะครับ ท่ออากาศมาจ้ำกับท่อซอยนะครับ แล้วก็แถบขึ้นไปข้างบน ก็เหมือนกัน ก็มาจ้ำกับท่อซอยทีนี้มันก็จะลงจากท่อซอยมาหาตัว อ่างล้างหน้าด้วยนะมาจ่ายให้อ่างล้างหน้าด้วยแล้วข้างบนขึ้นไปอีกนะครับ ก็แถบเหนือฝ้าแล้วก็ลงมาหาอ่างล้างหน้านะครับส่วนตัวนี้มันก็จะขึ้นไปข้างบน สูงสุดนะครับแล้วไปใส่เป็นตัวระบายอากาศก็คือสูงไปถึงตัวบ้านเพื่อไม่ให้กลิ่น มันย้อนกลับเพื่อไม่ให้กลิ่นมันถ้าเรามาใส่อยู่ ต่ำๆมันก็จะมีกลิ่นเหม็นดังนั้นท่ออากาศเนี่ยมันจะขึ้นไปสูงเลยครับ แล้วไปยื่นออกข้างๆบ้านทำเป็น รูปแบบอย่างนี้ครับ อากาศมันก็จะวิ่งปืดนะระบายออก นะครับไว้ที่สูงเพราะว่ามันจะได้ไม่ กลิ่น ถ้าไว้ที่ต่ำเนี่ยคือกลิ่นเหม็นมันก็จะเวลาเราเดินผ่านอะไรกลิ่นก็จะเหม็นแต่ถ้าไว้ที่สูงคือเหนือบ้านเราเลยโกงใต้หลังคาบ้านเราเลยคือระบายออกด้านนอกเลยนะครับกลิ่นมันก็จะ ไม่เหม็นเข้ามาหาในตัวบ้านเรานะครับเพราะว่ามันจะอยู่ที่สูงแล้วก็ระบายได้ดีขึ้นนะครับ ก็ ท่ออากาศก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ส่วน ท่อตัวนี้ ท่อเมนที่วิ่งนะครับ Soil Waste Vent นะจาก riser เนี่ยนะครับตรงนี้มันก็จะมา tap กันอย่างนี้นะครับตรงนี้เป็นท่ออากาศตรงนี้เป็นท่อ soil ตรงนี้เป็นท่อ waste นะครับ มัน tap อากาศเนี่ยก็จะ tap ไปหาทั้งสองท่อเพื่อ รักษา ความเปลี่ยนแปลงภายในท่อและก็คือกำจัดพวกกลิ่นแล้วก็ เพื่อให้ระบบ น้ำภายในท่อเวลาเราฝัดเนี่ยให้มันไหลได้ดีขึ้นนะครับอันนี้มันก็จะมาแท็บอย่างนี้ อันนี้ก็วิ่งลงนะครับ อันนี้ก็คือ น้ำก็วิ่งลงมาอย่างนี้ ซอย ก็วิ่งลงมาอย่างนี้ เพราะถ้าเราทำถ้าสมมุติว่าเราใส่ ตัว Y เป็นอย่างนี้เวลา สิ่งปฏิกูลวิ่งลงมามันก็จะวิ่งหาท่ออากาศอันนี้เหมือนกันเวลาท่อน้ำเดินมามันก็จะลงมาหาท่ออากาศเพราะนั้นเราก็ต้องใส่แบบ Y มันฟ่อมลงมาอย่างนี้ เวลาน้ำลงมามันก็จะไม่สามารถลงท่ออากาศได้ นะครับอันนี้สิ่งปฏิกูลลงมาก็ไม่สามารถลงท่ออากาศได้มันก็ต้องใส่แบบนี้นะครับอันนี้คือการแท็บ เพื่อให้ระบบ อากาศ จำกันทั้ง2ท่อทั้งท่อ soil ทั้งท่อ waste นะครับเพื่อรักษาการเปลี่ยนแปลงรักษากลิ่นนะครับรักษาการ flow ของน้ำได้ดี มากยิ่งขึ้นเวลาเรากด flush valve หรือ เวลาเราชักล้างในห้องอาบน้ำอะไรพวกนี้น้ำก็จะไหลดีขึ้นนะครับก็คือ <coughs> มันก็จะเป็นระบบแบบนี้นะครับ คลิปนี้ ก็ผมก็ จะจบไว้ เพียงแค่นี้ก่อนส่วนในตัวระบบเซปติก นะครับกับระบบบำบัดถังบำบัดไขมันถังบำบัดสำเร็จรูปไขมันตรงนี้เดี๋ยวผมจะมาอธิบายอีกคลิปหนึ่งนะครับ ว่าการวางตัวถังเซปติกวางยังไงนะครับ เวลามัน พวก soil waste Vent ที่มันลงมาจากชั้น2ชั้น1นะเสร็จแล้วที่มันจะวิ่งไปหาไอตัวถังเซปติกจากถังเซปติก ก็วิ่งลงมาหาไอตัวบ่อบำบัดตัวนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายอีกที หนึ่งนะครับอีกคลิปหนึ่งส่วนคลิปนี้ผมขออธิบายไว้ เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ